วันนี้เป็นวันที่อากาศดี ผมก็เลยอยากจะทำความสะอาดห้องแล้วก็ทำการจัดต้นไม้ใหม่ครับ อีพีในแจกันนี้เนี่ยเขามีเถายาวมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการหาแสง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะตัดเขาดีกว่า นี่ก็คือมุมต้นไม้ในห้องนอนของผมครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะปลูกในน้ำแล้วก็เลก้านะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายในการดูแลแล้วก็ไม่ต้องมากังวลในเรื่องของรากเน่าหรือว่ารดน้ำมากเกินไปครับ ผมชอบใช้ทิชชู่เปียกในการเช็ดโต๊ะนะ เห็นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะก็มีฝุ่นนะครับ ผมชอบแจกันประดับอันนี้นะ เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม Home ครับ สวยดีดูมินิมอล ต่อไปก็ได้เวลาในการเปลี่ยนน้ำนะครับ ขั้นแรกเนี่ยก็เทน้ำเก่าออกนะครับ จากกระถาง ทำความสะอาดแก้วที่อาจจะมีคราบของพวกแร่ธาตุต่างๆเกาะอยู่ จากนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดน้ำนะครับ ให้น้ำเนี่ยไหลผ่านกับเม็ด popper เป็นการล้างพวกแร่ธาตุหรือว่าปุ๋ยต่างๆเนี่ยที่อาจจะสะสมอยู่ในเม็ด popper ครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการเติมน้ำ แก้วนี้เป็นแก้วชานะ ผมจะใช้ปุ๋ยน้ำนะครับ เพื่อเป็นการเติมสารอาหารให้กับเขา ถ้าน้ำน้อยไปก็เติมน้ำนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ กระถางนี้ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยก็ทำวิธีเดียวกันกับกระถางอื่นๆเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นโหลแก้ววิทยาศาสตร์ที่ผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็ทำความสะอาดล้างสิ่งสกปรกแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ อ่ะ โหลนี้ก็คือสกปรกมากเลยนะ ทำการเทน้ำเก่าออกนะครับ แล้วก็ขัดล้างโหลแก้วนะ ให้มันดูสะอาดมากขึ้น เพราะว่ามันจะมีพวกคราบที่ฝังแน่นอยู่นะครับ ก็ทำการขัดล้างนิดนึงจะได้ดูสะอาด จากนั้นก็เติมน้ำกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยตัวนี้ครับ อย่าลืมคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะนำต้นไม้กลับเข้าไปเนี่ย ผมก็มาเช็คก่อนนะครับ ว่ามีส่วนไหนที่เน่าหรือเปล่า ก็ดึงส่วนที่เน่าออกนะครับ แล้วก็พาเขาไปล้างจะได้มีความสะอาดไม่มีเศษสกปรกอยู่ในน้ำครับ เรียบร้อยแล้วก็พาเก็บเข้าไปในขวดโหลเหมือนเดิมครับ ดูดีกว่าตอนแรกเยอะเลย น้องคนนี้ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะ ตะไคร่ขึ้นแล้ว ทำการล้างเหมือนเดิมเลยครับ ก่อนที่ผมจะวางเขาไปตั้งไว้ในมุมต้นไม้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดครั้งสุดท้ายนะครับ เช็ดน้ำที่เปียกอยู่ที่กระถางนะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดใบด้วยนะครับ เพราะว่าที่ใบเนี่ยจะเก็บฝุ่นนะฮะ จริงๆแล้วต้นไม้ที่มีใบที่ลักษณะคล้ายๆกำมะหยี่เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้แปรงปัดฝุ่นออกจะดีกว่า แต่พอดีว่าต้นนี้เนี่ยมันมีรอยติดอยู่นะครับ ก็เลยขอเช็ดหน่อยแล้วกันนะ ไม่เป็นไร เช็ดได้เหมือนกัน ต้นนี้ผมประยุกต์เอาแก้วกาแฟนะครับ มาใช้ทำเป็นกระถางสองชั้นนะ ผมว่ามันน่ารักดี Silver Cloud กระถางนี้นี่ก็ต้องจัดการนิดนึง ขั้นแรกนะครับ ก็เอาใบที่เหลืองออกนะครับ จากนั้นก็จัดตำแหน่งใหม่นะ แล้วก็ผมหาอะไรไม่เจอก็เลยเอาลวดอันนี้นะครับ มา มัดเอาไว้นะครับ เขาจะได้อยู่ทรงแบบนี้ สวยมาก เป็นต้นที่ผมชอบที่สุดเลยครับ ผมมีเทอราเรียมด้วยนะครับ ที่ผมเอามาใช้เป็น propagation box นะครับ เวลาตัดกิ่งที่ยาวเกินไปเนี่ย ผมก็เอามาใส่เอาไว้ในนี้นะครับ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ในส่วนหนึ่งด้วย ต้องทำความสะอาดด้วยนะ โหลแก้วเนี่ย ดูกิ่งนี้สิครับ แทงใบออกมาแต่ว่ายังไม่มีรากเลย Silver Cloud ใบจิ๋วๆก็น่ารักดีไปอีกแบบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่สนุกนะครับ ก็เป็นการจัดต้นไม้เข้าไปในมุมต้นไม้ของผมนะ ก็ลองผิดลองถูกนะครับ ขยับไปมาเลือกแบบที่คิดว่าเข้าท่าที่สุดนะ เพื่อที่จะให้แต่ละต้นเนี่ยมาคอมพลีเมนต์กันเองนะครับ อันไหนที่สูงก็อยู่ข้างหลัง อันไหนที่เตี้ยก็อยู่ข้างหน้านะครับ ผมมีการประยุกต์ใช้เขียงไม้จากอีเกียมาร่วมด้วยนะครับ มันจะได้ดูมีการแปลกใหม่เข้ามา แล้วก็ผมจะประดับด้วยเปลือกสนเป็นอันสุดท้ายนะครับ ทำให้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนเจ้า อี พี นี่ก็กลับมาประจำที่ได้แล้วครับ พอตัดกิ่งออกไปแล้วเนี่ยก็ดูเรียบร้อยมากขึ้น แล้วผมเนี่ยก็จะเปิดผ้าม่านเอาไว้เพื่อให้เขาได้รับแสงครับ ผมเกือบลืมไปแล้วนะครับ ว่าผมเอาลิ้นมังกรไปวางรับแสงเอาไว้ข้างนอก ก็ได้เวลาเอากลับเข้ามาในห้องครับ หวังว่าเขาจะคิดถึงผมเหมือนที่ผมคิดถึงเขานะ สุดท้ายผมก็ทำความสะอาดอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถึงตาผมที่ผมจะได้พักผ่อนครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วเจอกันครับ